ติดตัว ละว่าสาธุเด้อคุณอาจารย์คำเกิง ขอจงดลบันดาลให้เจียมนภา น้องลำ มู ละคุณอาจารย์รันจวนคนมาฟังอีน้องย่อย่องนั่นว่าดีคุณอาจารย์วาสนาละผู้เพิ่นเขียนก่อนให้เจียมนภา น้องมา ทอง สาธุเด้อให้เสียงใสห้องห้อง ให้เสียงใสดังแก้วคนฟังแล้วเปิดบ่เป็นข้าก็ย่อมือไหวตั้งท้องเทียนถูกไหวทุกคุณพระเจ้าไตรเงาหน่วยสามไหวทั้งคุณนาคน้ำพื้นแผ่นละคงคา คุณบิดามารดาพัมอาจารย์เจ้ากราบทั้งคุณนางเงาธรณีพื้น แผ่น คุณอินพรหมยมแขนพร้อมพังขี้นาคน้ำคุณแก้วเมขลาสาธุเด้อคอยมาเทียมเข่าอยู่ในคิงยังกระหม่อมคอยมาตอมตุ่มเสียงขาส่งใส่แขน แฟนทั้งไกลทางไกลทางไหนบ่ได้ว่ามาฟังสาวแจ่มนภาเวลาลำโอลองฟังแล้วมวนหูมวนหูฟังแล้วมวนหู และแม่นว่าเด้อยายคณีละเจ้าสอยแจ่มลำดีนักกะวีหัวสูงยอดดอยผู้หอยราคาลำไหลลอยเสียงดีมีซื้อนำคุณพ่อจนเขาลือสถานกลางกลากันก่อนฟอนกันละจังว่าฟอนกันฟอนกะเหี่ยวมีมัดเดียวมาซอยกะมีมาซอยมัดกุกกุกกะพันหันกลาหมอลำในดินฟ้าเห็นพระนางเอินเม เป็นแม่แย่บักได้มันทางหมองของคนดวนตายคายนั้นเด้อคายบักแข่งเอลมแดงแดนแจวแถวเวียงจันทร์สำเนื้อทาเรือเขาขอกับพ่อปันมาเห็นสั่งกะลวงพระบางใส่งอนนั่นคุณพ่อพวกหมอลำเดือดร้อนเห็นขี่แลนนี้ดีฮอดขี่ฮอดเงาของนางแต่มาหาบ่กินละมูคนไทยไว้แถวเวียงเหนือจังว่านอละเวียงไตหรือคนลับลาหมกโศกหมอลำแบบนั้นนี่พันเท่าเก่าตายให้ยกยางใหญ่ออกท่าผ้าที่ดีบ่มีไผเหมือนเรียบกลางวางเขาเบายองเกียงเสียงดีบ่มีอึดกะบ่มีอึดอาเต้นซับหนีเต้นบ้องไว้ทั้งลูกไม้ไว้ผิดหยิบกอดอุทาหอนทาโดกยกมากลางปูตัวหนังสือหรือเพื่อยันยันคำบ่มีผิดจากคำเสียงน้อยเสียงใหญ่ตะไลตูดตุ่มมือเจ้าเหยาก่อนยองยองพุ่นยองยองพุ่นในต้นน่ะบ่มีหลับมือสลับกันนับเจ็บวางกลางโปตาละสอนสิพยักนิ้วคิ้วคำหัวบ่ทันกองไห้โหห้องผู้ฟังผู้บ่พอจากเถื่อมาเห็นเส้นปันกบท่าเกลือลูกเมียปาถิ่น ตกโมกินละไม้ละมุงยิ้มไม่สีกาใสสองเกียงสำเนียงเบาแข็งอนวลลูกกะคองรูปคองสำอางปานผู้นางในกลุงลุงกระโปรงทรงโก ทรงโกนากะโซท่าแป้งพิศพแดงท่าศาสตร์วาสนาทรงหายไปลำใดชื่อเสียงนี้เราพอกำลังเทียมเดาสร้างนี้ละแม่กำลังเทียมเดาสร้างสักคนน้องนำแจมไปลำฟากฟ้ามานี่สีแสน สีแสนกันมานี่สีแสน เอาละพี่น้องยกแหลกแหกหมานเป็นการไหวอ้อย่อคู่ใจเย็นๆสักวันเด้อแม่ยาเด้อ เออเพิ่นว่า ก่อนสิไปหนามาหลังก่อนสิเพิ่นสิเดินสิเตยไหวอ้อย่อคู่กราบไปเบิดเทือนี้เข้ามาเป็นครั้งแรกขอฝากพ่อฝากแม่ฝากซื้อฝากเสียงไปแน่ก็แล้วกัน เพิ่นก็ยังว่านั่นเด้พี่สมาน น้ำเพิงเลือเสือเพิงปลาปลาเพิงน้ำน้ำกับเพิงอาศัยปลาปลาอาศัยวังเวินจังอยู่เย็นค่อนยังตั้งแต่วังก็ยังอาศัยห่วยกล้วยอาอาศัยแอดตาแหกอาศัยไก่บักจนตนตึงจากค้อนตั้งแต่ดอนก็ยังอาศัยไม้นกไซอาศัยโกนคนเขาอาศัยกันกระดังเหี่ยวโดยดามเพราะฉะนั้นแล้วมาเมื่อนี้พี่น้องย่องว่าดีเฮาก็จังสิดีไปได้ลำดีปันใดคันเครื่องเสียงบ่ดีเฮาก็ดีไปบ่ได้ แต่ว่ามื้อนี้เครื่องเสียงดีเครื่องเสียงใหญ่ของเจ้าภาพเฮาตัวอาย แมน ลำดีบ่ดีมื้อนี้อยู่กับพี่น้องพี่น้องย่องว่าดีจังสิดีไปได้เพราะฉะนั้นแล้วจำหน้าภาคก็ขอฝากไว้เด้ออีแม่เด้อ อันใดผิดพลาดอันใดบ่ถึกอกถึกใจเมื่อสิบนิ้วลูกสาวลาแจ่มหน้าภาคขอกราบประทานอภัยงามงามลวงหน้าไว้สักวันเด้อแม่ยาเด้อ เอาล่ะกราบขอโทษไว้ก่อนนี่เจ้าภาพศรัทธานี่ละแจ่มนภาดาวรุ่งดวงใหม่ บ่แม่นหมอลำใหญ่นี่หมอสาหมอดังขอฝากฟังความหวังแฟนๆทุกทาขอเป็นไพ่ผู้ยาสีบอละคนจอง ขั้นผู้ใดรับรองให้จดหมายทรงฉัดทรงแจ่มหน้าภากาหลงหลัดกำเนิดหนองยาง รอพ่อช่อริมทางตำบลหนองมื่นทานให้จดหมายส่งผ่านอาสมาตอำเภอจำไว้เด้อเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า หกจำไว้เด้อเบอร์โทร คันพี่น้องจำเบอร์โทรศัพท์บ่ได้สินำไปบ้านอยู่อูนอนบ้านเกิดเมืองนอนอยู่บ้านใดเมืองใดฟังแจ่มนภาบอกข้าวบ้านกันสักก่อนพี่น้อง เอาเราขอกราบเรียนนะลุงป้าแจ่มนภาขอแจ้ง ข่าวทีมงานสามพลังสาวพวกพี่น้องอย่าพอหนาเชิญไปจ้างพวกลูกหลานภูมิสถานบอนบ้านจำใบแน่เด้อเอาอาบ้านน้องย่างเด้อศรัทธาให้จื้อจำเอาไว้ทางบอกไหลๆเส้นที่ตำบลหนองมื่นทานอำเภอขึ้นของลูกหลานอาสามารถเด้อพี่น้องจำไว้อย่าสิลืม หนองยางคำเป็นป่าไม้อึมคึมบอกไหลจากถนนรถทางบ่มีโง่ขดซื้อตรงไปบ้านภูมิสถานแถวนั้นมันติดกันกระไสป่า ดอยความพัฒนายังเป็นดงเมื่ออึมคึมอยู่ริมใจป่าสงวนบ้านหมูฉันมีแต่ไทยล้วนล้วนแขกฝรั่งบ่มีปนมีหมอลำหลายคนที่ซื้อเสียงดังสถานเสียงหวานหวานคนฟังได้สาวพิมพ์ใจไม้เลขหนึ่ง แก้มนภา ฟ้าสะอื่นกะลำห่าวมวนสะอ่อนพวกแฟนฟังจะฟ้าวหอนหาหมองนางฟังสาพ่วงผกาคนที่สามนี่ทางามพ่อปานสร้างแต่ว่าพ่วงผกาครูแฝดกับแจ่มนภาเนี่ยเพิ่นได้เสียชีวิตไปแล้ว เหลือตั้งแต่เอ้ยพิมพ์ใจกับแจ่มนภาเหลือเพียงสองตัวนางแม่ใหญ่พันเพิ่นจัดใบขอแรงใจจากน้อง พี่ฝากเด้อแฟนเด้อ ฝากเด้อแฟนเด้อ ฝากผลงานมาลำดี ฝากผลงานมาลำดีบนเวทีนักปราชญ์พร้อมหลังขอน้อมมาสการ และแม่นว่าเด้อยายขันพอข้าวแล้วเสาเดินเดียบเดินขะเนินสูงตำหนาเนินคอยตำหลังพอข้าวแล้วสิย่อแขนแฟนลอกประกอบสินนอกเต้นเป็นบันไม้แฟนเรียกแฟนแฟนริมพวงพำลำแจ่มนภาลำแฟนถูกใจหรือไม่จำเอาไว้แจ่มนภาน้องใหม่พี่น้องไก่และไก่จำไว้ซื้อเสียงการลำเหลืองลำหมูลำเพื่อนอีนางเดินหาลำยำนี่หลายบานนานมาแล้วเวลามันเป็นเรียนลำก่อนเขาเพิ่มเสริมให้เขียนแข็งตกหน้าแรงผันเปลี่ยนพ่อสอการชะลอเวลาเปลี่ยนไปวันใหญ่ไกลมาแล้วปีหลังข้างเก่าเกียมนภามนเสาคือไข่บ่มในใจบางนั่นมันหอยยางพันจิตจิตนางยังพัวพันห่วงชัยตอนนั้นความฝันร้ายกลายไปคือเมฆยามมาลมพัดไม่คือฝ่าพันเดือนเมฆออกแล้วจันกะซองโลกาเมฆออกแล้วจันกะซองโลกาอุปมาคือนางห่วงชัยไปบางหัวใจบางมันเบาบางความเหงาความเหงาไล่ลาถิ่มลืมจอยบ่หวนคิดมวนแมงว่าอยากแอวลำก่อนครูสอนทางลำกะบอกคือครูเขาเอาดีได้อาศัยครูคำเกิงเบิงไผลำอยู่หานบ่ป่านเจ้าพอครูเพราะเพิ่นหูชีวิตจิตใจเมื่อใดสาวนางเหงาแม่นครูเป็นเพื่อนแก่นสาวน้องสาวนางตั้งแต่งตั้งหัวใจให้ชุ่มขึ้นมือเปลี่ยนแปลงสมมาตรแม่งขยันอ่านคำก่อนครูเพิ่นสอนมาพ่อคอแขนแอนตึงเห็นแม่เจ้าลูกศิษย์คู่คำเกิงเห็นแม่เจ้าลูกศิษย์คู่คำเกิงเรียนบ่เหิงดอกเจ้ามันแข็งกล้ากว่าหินจำให้สิ้นหนักแอวน้องยางกำลังในไว้เรียนสื่อเสียงความพุ่งเป็นดาวรุ่งลำก่อนรุ่นใหม่หัวใจยังก่อว่างบ่มีสู่คู่สองนี่ละน้องเขาเรียกซื้อลือซ่าแก้มหน้าผากาหลงหลัดใส่น้ำสกุลพร้อมย่อมือนอมท่านแฟนแน่นอ่างฝากความหวังหมู่เจ้าไก่ไก่ให้ซอยเชียมือสิบนิ้วให้คือดังบัวตุ่มซุ่มจิตใจเทียนทองกองนางขอนอมวางในออมแขนคุณจงสาบกราบกับคุณพี่น้องเหนือไต่ซอยเชียขั้นขาได้มีสื่อเสียงดังความหวังของสาวนางผู้เสียงดวงทางนี้หลายปีลำลำดีลำเก่งหลายปีลำลำดีลำเก่งจนคนซาเป่งเป่งดังกองทั่วแดนแสนว่าน้องสีดังดวงเพียงใดใจบ่เคยจอมมองจังเบิงกันละภัยไทยใช้ใดจอมประสงค์เอาเป็นครูให้รู้ลำเก่งแล้วจังเตียงพร้อมแต่งดองเดี๋ยวนี้น้องบ่มีดอกคนรักหัวใจของสาวนางละสุดวงยังบางมีคนจ้างกะลำไปตามศาสตร์วาสนาสำลาแจมนาภาผู้น้อยสิลำจ้างเสียงดวงเสียงดวงสิลำจ้างเสียงดวง เอาล่ะพี่น้องแจ่มนภารายงานตัวไปแล้วเมื่อนี้เป็นหมอลำก่อนประยุกต์จะน้อยจะน้อยจังฟังลำเพิ่นลำเดินลำเตยเออบ่ว่าสิเป็นเพิ่นขอสาวสวนแตงสะอื่นแจ่มนภาผ้าเพิ่นเป็นผลงานของอาจารย์สุพันธ์ชื่นชมนะคะซึ่งเมื่อนี้ท่านกมาแจ่มนภาได้ไปกราบไปไหว้เพิ่นแล้วดีใจหลาย จักหน่อยจังคอยฟังถามข่าวถามข้าหมอลำสะกอนแม่นบ่ละอายว่าหมอลำสมานน้อยนกเขาขันนี่เกิดอยู่บ้านใดเมืองใด บ้าน ฝังใสแฮบ้านแพใสบือลูกเมียเฟียดากมีเหล่าไปสันตัวว่าหันคอยไล่งานตัวไปแล้วเป็นสามพลังสาวบ้านอยู่พุ่นละทั้งน้องย่างน้องมืนทานพุ่น เอาละมาเห็นนมข้อกลมดอกดูแต่นางมา พอสู่ใจน้องนี่ตั้งหลายมือนี่มาพ่ออายอยากถามข่าวเข้าหลังใจบ่สุดบ่ยั่งตั้งแต่มาเห็นหน้าขั้นบ่จามาหรือคือเฮาบ่ฉลาดชาติเฮามาพ่อหน้ากันแล้วต้องไต่ถามถามข้าวเขาและน้ำบ้านพี่เจริญดีเดี๋ยวบางสีสันชายสง่างามสามล้านพี่สมานเอ้ยแม่น่าจะเน่าในบ้านทางใดบอกน้อง แน่ บ้านบนฝั่งใสเฮียบ้านแต่กกแต่เขาเน่ากำแก้วใดแต่บ้านอยู่ใกล้ๆบ้านใดแน่เคียงกันแม่นไผเป็นกำนันขีดแฉงตำบลอ้ายคอยใช้ไขก่อว่า